คลิปนี้เราจะมารีวิวสุดยอดโปรเจคเตอร์จากทาง BenQ ที่โดดเด่นตั้งแต่การออกแบบระบบสีที่เที่ยงตรง 100% DCI-P3 รองรับความละเอียดที่ 4K HDR มี refresh rate สูงสุด 240 Hz มาพร้อม Android TV และระบบเสียงสุดพรีเมียมจาก Triolo อีกด้วย ที่ชื่อรุ่นว่า X3000i สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ ท่านไหนที่เพิ่งผ่านมาแล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วย ท่านไหนติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ช่วงหลังๆนี้บอกเลยนะครับว่าความต้องการของจอภาพขนาดใหญ่ๆ มีมากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่ตอบโจทย์มากที่สุดก็คงไม่พ้นโปรเจคเตอร์ โดยตลาดโปรเจคเตอร์หลังๆ นี้ก็ออกมาแข่งขันกันเยอะมากๆ และที่สำคัญคือเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นโปรเจคเตอร์สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะอีกด้วย เช่นตัวที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะครับ และคลิปนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทาง BenQ นะครับ ที่ส่ง High-End Gaming Projector ตัวนี้มาให้กับทาง Channel ได้ทดลองใช้แล้วก็รีวิว ก็มาดูกันนะครับว่าเจ้า X3000i High-End Gaming Projector ตัวนี้มีทีเด็ดอะไรบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้าง ต้องบอกเลยนะครับว่าไซส์กล่องเนี่ยใหญ่มากๆเลยเมื่อเปิดกล่องมานะ โอ้โห นี่เขาจะแถมนี้มาให้เลยนะครับ เป็น HDMI เสียบแล้วก็จะเป็นคล้ายๆ dongle เพื่อเป็น Android TV นั่นเอง นี่น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยติดตั้งตัวโปรเจคเตอร์นะก็มี Quick Start Guide วิธีการติดตั้ง Setup เบื้องต้นนะครับ ก็มีภาษาอังกฤษนะ อันนี้ไม่มีภาษาไทย แล้วก็เป็นพวก regulatory ต่างๆ ไม่มีภาษาไทยเช่นกัน มาดูกัน มีอะไรอีก อันนี้เป็นสายไฟนะครับ สีขาว สวยงามทีเดียวนะอ๋อมีมาให้อีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นหัวอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เลือกใช้ได้ มีอันนี้ก่อน รีโมทนะครับ ไซส์เต็มไม้เต็มมืออยู่เหมือนกันนะครับ สีขาวแล้วก็มีปุ่มเป็นสีดำนะ อารมณ์เหมือน Xbox Series S เหมือนกันนะ คราวนี้ตัวอุปกรณ์ละ ใช้แรงหน่อยนะ เมื่อแกะตัวโปรเจคเตอร์ออกมาต้องบอกว่า first impression ดีมากๆนะ เป็นโปรเจคเตอร์ดีไซน์รูปทรงที่ไม่คุ้นเคยมาก่อนเลย เป็นแบบสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะ เหมือน cube ประมาณนี้เป็นก้อนๆ ด้านบนนะครับ ก็เรียบๆเลยไม่มีอะไรปกติจะมีพวกปุ่มอะไรพวกนี้นี่เขาเรียบหมดเลย แล้วก็มีเขียน Gaming Projector อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้บอกเรื่องของเลนส์แล้วก็ตรงนี้เป็นสีขาวนะ แต่ว่าแอบมี texture ลูบไปเนี่ยรู้สึกเลยว่ามี texture แล้วก็มีลวดลายอยู่ ด้านหน้าบ้างนะครับ เป็นแบบกระจกเงาๆ แล้วก็มีลาย pattern เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะ ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโลโก้ BenQ อยู่พร้อมกับรูน่าจะเป็นอินฟราเรดแล้วก็ตัวเลนส์นะครับ อันนี้มีกระจกครอบมาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เขียน 4K HDR Entertaining Gaming Projector นะครับ นี่ตัวเลนส์เขาก็ดีไซน์ออกมาสวยทีเดียว ด้านข้างสองข้างบ้างนะครับ ข้างขวาเนี่ยเป็นรูระบายอากาศเฉยๆ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นพวกปุ่มเมนูต่างๆ power ปุ่ม input ปุ่มปรับขึ้นลงซ้ายขวา ปุ่มโอเค ปุ่ม back ปุ่มเมนู ปุ่ม eco blank แล้วก็เป็นพวกรูระบายอากาศแล้ว ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวงแหวนปรับซูมกับปรับโฟกัสที่ปกติจะอยู่ด้านบนเนี่ยย้ายมาอยู่ข้างๆ แล้วเพราะฉะนั้นข้างบนจะเรียบสวยๆเลย ส่วนด้านหลังนะครับก็มาพร้อมพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะ HDMI ให้มา 2 ช่อง เป็น HDCP 2.2 ทั้งคู่ แล้วก็ HDMI 2 เนี่ยเป็น Audio Return นะครับก็น่าจะเอาไปใช้งานกับพวก Soundbar อะไรพวกนี้ได้อยู่ แล้วก็เป็นช่อง 12 โวลต์ Trigger USB นะครับ แล้วก็พอร์ต Optical นะ โอ้โห นี่ให้มาด้วยนะ ใช้งานกับเครื่องเสียงสมัยก่อนได้สบายๆเลยนะครับ พอร์ตคอนโซล Audio Out นะแจ็ค 3.5 แล้วก็นี่ครับจุดเด่นของอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้ก็คือลำโพงนะให้มาเป็นแบบสเตอริโอนะปกติโปรเจคเตอร์เนี่ยให้มาตัวเดียวก็หรูแล้วนะครับ แต่อันนี้นะสเตอริโอไม่พอนะเขา Superior Sound by Trevolo นะผมเคยทดสอบบนจอของ BenQ มาแล้วโอ้โหต้องบอกว่าเสียงนี่ไม่น่าเชื่อจริงๆนะเสียงดีอยู่ แล้วก็ช่องสาย power นั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็มาพร้อมขาตั้งที่ปรับได้ อันนี้เป็นช่องน่าจะเอาไว้ยึดกับสิ่งต่างๆ อันนี้ก็เป็นกันลื่นด้านหลัง ก็ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นรายละเอียดของตัวโปรเจคเตอร์โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาของ BenQ X 3000i นะก็มีให้มาประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดลองใช้งานแล้วก็รีวิวกันเลย สิ่งแรกที่ประทับใจมาก ๆ เมื่อเปิดโปรเจคเตอร์ตัวนี้ขึ้นมาก็คือระยะเวลาตั้งแต่เปิดเครื่องจนใช้งานได้เร็วมาก ๆ นะครับ ประมาณไม่กี่วินาทีเท่านั้น อารมณ์เหมือนเปิดทีวีดูเลย ไม่ต้องรอหลอดไฟ warm up นาน ๆ เหมือนโปรเจคเตอร์ทั่ว ๆ ไป เพราะ X 3000i ตัวนี้นำเอาเทคโนโลยี 4LED Solid State Illuminance มาใช้นั่นเอง รวมไปถึงยังส่งผลมายังสีสันของภาพ ที่นอกจากจะรองรับระบบ HDR แล้วยังให้เฉดสี Color Gamut ที่เที่ยงตรงสุดๆ ที่ 100% DCI P3 ทำให้อีกจุดที่น่าประทับใจสำหรับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็คือสีดำที่ดำสนิทกว่าโปรเจคเตอร์ทั่วๆไป และในฉากที่มีทั้งความมืดแล้วก็ความสว่างตัดกันเยอะๆนั้น ถือว่าทำได้ดีมากๆ ทั้งการแสดงรายละเอียดและความฟุ้งของแสง นอกจากนั้นยังมาพร้อมความสว่างสูงถึง 3,000 ANSI lumens ทำให้ไม่ต้องคุมแสงเยอะ เล่นในห้องนั่งเล่นได้สบายๆ และสำหรับรีวิวนี้ผมก็เน้นใช้งานกับเครื่องคอนโซล gen ล่าสุดอย่าง PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series S เป็นหลักนะครับ แล้วก็ยังมีการนำไปทดสอบกับ Dock Mode ของเครื่อง Nintendo Switch ด้วย โดยนอกเหนือจากสเปคของการแสดงผลที่จัดเต็มมาให้ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดระดับ 4K ระบบสี HDR และถ้าจะบอกว่าเป็น Gaming Projector สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ refresh rate สูงๆ เพื่อให้ได้ค่า response time ในการใส่คำสั่งจาก controller ที่ต่ำ ตัว X3000i ตัวนี้จะมี Gaming Mode หรือโหมดเกม โดยจะทำให้มีการตอบสนองต่อการใส่คำสั่งให้เร็วที่สุด ซึ่งจะรองรับสูงสุดที่ 240 Hz แต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าเกมจะรองรับด้วยหรือเปล่า ส่วนสายเกมคอนโซลนะครับ เจนล่าสุดทั้ง Xbox Series X แล้วก็ S กับ PS5 เนี่ยจะรองรับสูงสุดอยู่ที่ 120 Hz จุดที่น่าเสียดายก็คือโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะรองรับสูงสุดแค่ 4K 60 Hz เท่านั้น ดังนั้นถ้าจะดัน Hz ไปที่ 120 Hz หรือว่า 240 Hz จะรองรับความละเอียดสูงสุดแค่ 1080p เท่านั้น สำหรับฟีเจอร์ในการเล่นเกมยังไม่หมดนะครับ เพราะว่า X3000i ยังมีตัวเลือกในการปรับโทนสีของภาพรวมไปถึงเสียงตามแนวเกมอีก โดยจะมี 3 โหมดคือ โหมดเกม RPG จะปรับโทนสีภาพให้เหมือนดูภาพยนตร์ อารมณ์แบบ cinematic เสพทั้งงาน art style และกราฟิกอลังการในโลกแบบ Open World ได้อย่างเต็มอิ่ม ด้านเสียงก็จะเน้นเสียงเบส แล้วก็ความ surround ที่มากขึ้น ให้อารมณ์ Immersive เต็มที่ โหมดที่ 2 คือโหมด SPG หรือว่า Sport Game เกมกีฬานั่นเอง ที่จะเน้นสีสันสดใสสมจริง สีของสนามหญ้า ท้องฟ้า หรือว่าสีเสื้อแล้วก็สีของรถนะครับ ที่ดูสดโดดเด่น ส่วนเสียงก็จะเน้นความชัดเจนของเสียงพากย์ให้ได้อารมณ์เหมือนการถ่ายทอดสดกีฬาแล้วก็อีเวนต์ต่างๆ
Showing considerable guile. Well, in the final analysis, it was good defending.
โหมดที่ 3 คือโหมด FPS หรือว่า First Person Shooter ที่จะทำการเพิ่ม Visibility หรือว่าการมองเห็นในที่มืดให้มีรายละเอียดดีขึ้น ส่วนเสียงก็จะเน้นไปที่มิติทิศทางของศัตรู หรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงอื่นๆ เพื่อตอบสนองให้รวดเร็วที่สุด และแน่นอนนะครับ เพราะที่เห็นว่าซาวของ X3000i นี้สามารถปรับโหมดได้หลายแบบก็เนื่องมาจากอีกจุดเด่นสำคัญของโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ นั่นก็คืองานด้านเสียงที่มาพร้อมลำโพงแบบสเตอริโอ 5 วัตต์ 2 ตัว ซึ่งผมแทบไม่เคยเห็นโปรเจคเตอร์รุ่นอื่นๆ เพราะส่วนใหญ่ก็จะให้มาแค่ตัวเดียว นอกจากนั้นเขายังได้มืออาชีพด้าน sound อย่าง Trevolo นะครับมาติดตั้งให้ทำให้มีทั้งมิติที่ชัดเจน แล้วก็เนื้อเสียงที่หนักแน่นกว่าลำโพงโปรเจคเตอร์ทั่วๆไปในตลาด ก็ถือว่าให้อรรถรสที่เพียงพอกับการดูหนังและก็เล่นเกมเลย แต่ก็แน่นอนนะครับว่ายังเทียบกับพวกลำโพงที่ต่อแยก หรือว่าพวกหูฟังไม่ได้อยู่ดี X3000i ตัวนี้นอกเหนือจากจะจัดฟีเจอร์ gaming มาให้เต็มๆแล้ว เขายังเอาใจคอดูหนังแบบเต็มที่อีกด้วย ที่ส่วนของสเปคนั้นก็เห็นอยู่นะครับว่ารองรับได้สบายๆ ทั้ง 4K HDR สีสัน โหมดในการรับชม และก็ระบบเสียง แต่ยังไม่พอเพราะว่าในแพ็กเกจของ X3000i ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Android TV แบบ Dongle เสียบเข้าที่ช่อง HDMI ที่ช่วยเปลี่ยนให้โปรเจคเตอร์ตัวนี้ เป็น Built-in Android TV ไปโดยปริยาย ที่จะมาเป็นเวอร์ชัน 9.0 แล้วก็สามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆ ทำให้สามารถรับชมคอนเทนต์สตรีมมิ่งความบันเทิงต่างๆ ได้สะดวกสบายมากขึ้น ผ่านแอปพลิเคชันมากมายบน Google Play Store ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายเลย
And your people are running out of time. Staring at this stormbird isn't solving anything.
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่เตะตาที่สุดของ X3000i ก็คือการออกแบบโปรเจคเตอร์ตัวนี้ ที่เห็นครั้งแรกก็ต้องร้องว้าวเลยนะครับ คือพลิกโฉม traditional projector แบบเดิมๆ ไม่เห็นฝุ่นเลย อารมณ์ใช้เป็นของแต่งบ้านสวยๆ เท่ๆ ได้สบายๆ ตั้งแต่รูปทรงที่เปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนาๆ มาเป็นทรงลูกบาศก์ที่ทั้งมินิมอลแล้วก็ดูน่ารัก พร้อมกับวัสดุแล้วก็ texture ที่ให้ลวดลายดูเก๋และพรีเมียม การเลือกใช้สีที่บอดี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว ตัดกับด้านหน้าที่เป็นสีดำเงา พร้อมลวดลายเท่ๆ และเล่นขอบด้วยสีส้มทำให้ดูเรโทรนิดๆ เอาเป็นว่าตั้งไว้ตรงไหนของบ้านก็สวย เพื่อนมาบ้านเนี่ยรับรองต้องมาล้อมวงดูแน่นอน แต่ก็ตามมาด้วยข้อสังเกตนะครับ คือขนาดของ X3000i ตัวนี้ใหญ่มากๆ เรียกได้ว่าใหญ่กว่าโปรเจคเตอร์ตามบ้านปกติสักเท่าหนึ่ง รวมไปถึงน้ำหนักเองก็หนักกว่าโปรเจคเตอร์ปกติเกือบเท่าหนึ่งเหมือนกัน โดยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 6.4 กิโลกรัมเลย ดังนั้นใครที่จะเอาไปแทนที่โปรเจคเตอร์ตัวเดิม ก็ต้องดูพื้นที่จัดวางให้ดีก่อนนะครับ ส่วนด้านการติดตั้งนอกเหนือจากการปรับ Keystone 4 ทิศทางแบบปกติแล้ว ยังมีฟีเจอร์การปรับภาพบิดเบี้ยวแนวตั้งแบบอัตโนมัติอีก และจุดเด่นสำคัญก็คือมีระยะฉายภาพที่ต่ำทีเดียวนะครับ โดยสามารถฉายภาพขนาดหน้าจอ 100 นิ้ว ที่ระยะห่างของโปรเจคเตอร์กับฉากรับภาพเนี่ยห่างกันแค่ 2.5 เมตรเท่านั้น ทำให้การจัดวางโปรเจคเตอร์ตัวนี้ยืดหยุ่นแล้วก็สะดวกมากขึ้น ส่วนขนาดจอที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จอตัวนี้จะฉายได้เนี่ยใหญ่ไปได้ถึง 300 นิ้วเลย ใครจะเอาไปทำโรงหนังย่อมๆเนี่ยก็สบายๆ แต่ X3000i ก็ยังแอบมีข้อสังเกตเหมือนๆกับโปรเจคเตอร์เกมมิ่งส่วนใหญ่ ก็คือหากจะเปิดโหมด Ultra Fast หรือโหมดการตอบสนองรวดเร็วเพื่อลด Input ให้ต่ำที่สุดเนี่ยตัว Keystone จะปรับไม่ได้นะครับ ก็ต้องจัดวางให้ดี แต่จริงๆ เท่าที่ผม test เนี่ยไม่ได้เปิดโหมดนี้ก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็เพียงพอในการเล่นเกมทุกประเภทแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะไปให้สุดก็อย่าลืมเตรียมพื้นที่จัดวางให้พร้อมสักหน่อย ด้านการเชื่อมต่อ X3000i มาพร้อม HDMI 2 ช่อง ที่ช่องหนึ่งจะเป็นแบบ Audio Return เอาไว้ไปต่อพวก Soundbar หรือว่าเครื่องเสียงได้ แต่ก็แอบเสียดายนะครับว่ายังไม่ใช่ HDMI 2.1 ทั้งคู่เลย ก็เลยเป็นที่มาว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้รองรับสูงสุดแค่ 4K 60Hz เท่านั้น นอกจากนั้นยังมีช่อง USB ที่จ่ายไฟได้ 2.5 แอมป์ และที่เด็ดก็คือมีพอร์ต SPDIF หรือสามารถต่อสาย Optical ไปยังเครื่องเสียงได้อีกด้วย ที่ต้องบอกว่าแทบไม่เคยเห็นพอร์ตนี้บนโปรเจคเตอร์เลย โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆ และอีกหนึ่งพอร์ตที่ใช้งานก็คือ Audio Out ที่เป็นแบบ 3.5 มิลลิเมตรเอาไว้ต่อหูฟัง หรือว่าลำโพงเพิ่มได้ ซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกว่าพอร์ตในการเชื่อมต่อที่ให้มาเนี่ยน้อยเกินไปสักหน่อยนะครับ เมื่อเทียบกับ range ราคา อย่างน้อยก็น่าจะเพิ่ม HDMI อีกสัก 1-2 พอร์ต หรือน่าจะมีพอร์ตทางเลือกอย่าง USB Type C ที่เป็น Display Port VGA หรือว่า DVI อีกประมาณนี้ ส่วนราคาก็แน่นอนนะครับว่าสเปคโหด ฟีเจอร์จัดเต็มขนาดนี้ ราคาเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 75,900 บาท มาพร้อมการรับประกัน 3 ปีเต็มจากทาง BenQ ประเทศไทย อายุการใช้งานของหลอดภาพ X3000i ตัวนี้ นอกจากจะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าโปรเจคเตอร์แบบหลอดไฟทั่วๆไปแล้ว ด้วยการเป็น LED projector ยังมีการใช้เซ็นเซอร์สีแบบ 4 LED ทำให้แม้ว่าจะใช้งานไปยาวนานกว่า 20,000 ชั่วโมง X3000i ก็ยังคงให้อุณหภูมิสี แล้วก็คุณภาพของสีสัน ตามที่ควรจะเป็นตลอดอายุการใช้งานเลย เรียกได้ว่าลงทุนครั้งเดียวใช้ไปได้ยาวๆ เป็นยังไงบ้างครับ รีวิวของ BenQ X3000i ตัวนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า High End Gaming Projector ตัวนี้จะได้คะแนนรีวิวไปเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว BenQ X3000i ก็น่าจะเป็นโปรเจคเตอร์สุด High End อีกหนึ่งตัว จากแบรนด์ BenQ ที่จัดเต็มตั้งแต่ภาพเสียง การออกแบบ ฟีเจอร์ต่างๆ ใครที่อยากจะเล่นเกมดูหนังในขนาดจอมหึมา แต่สเปคเทพๆ พร้อมกับดีไซน์สวยๆ ลงทุนครั้งเดียวใช้ไปได้ยาวๆ X3000i จาก BenQ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าทีเดียว ใครที่สนใจจอตัวนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ สามารถเข้าไปเช็คราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดได้จากลิงก์ในคอมเมนต์แรกใต้คลิปเลย สุดท้ายก็อยู่ที่คุณนะครับว่าจะใช้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับ BenQ X3000i ตัวนี้ หรือว่าใครที่ใช้งานอยู่ก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือว่าสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นก็จะมาพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ